นะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมีคำตอบให้ทุกคน สิ่งที่ผมได้พูดไว้คือนาทีที่สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ในสัปดาห์หน้าเราจะมีคำตอบ แล้วเราก็จะมี มีหลักฐานอะไรให้ดู นะครับทุกๆอย่างเราก็จะมีให้ดูว่า จะเป็นอย่างที่อาจารย์เดชาพูดไหม ผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้ว่านั้นหรอก คือจริงวันนี้อาจารย์เดชาขี้โม้ ผมพูดเลยว่าขี้โม้ นะ ที่ คุณแม่คุณน้องแตงโมบอกว่าอาจารย์เดชารู้จักตำรวจผู้ใหญ่เยอะแยะเนี่ยขี้โม้นั่นน่ะ อันนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่านั่นหรอกพูดตรงว่าขี้โม้ แล้วก็เที่ยวพูดไปบอกว่านี้จะมีข่าวดีจะเป็นนางเอกไม่มีหรอกครับ นะไม่มีหรอกนะ จริงๆคุณเป็นทนายความของ ของผู้เสียหายเนี่ย คุณต้องมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐาน มาช่วย มาช่วยกันรวบรวมพยานหลักฐาน ไม่ใช่คุณไปเออห่อหมกให้กับตำรวจ ไม่ใช่คุณไปแถลงข่าวเป็นโฆษกของ ของตำรวจ นะ หน้าที่ของคุณคือ นะครับ ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นทนายความ นะผมไม่ใช่ทนายความผมเป็นทนาย แต่ผมเนี่ย ไม่สามารถทนได้ที่เห็นน้องแตงโมเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามีการต่อสู้คดีกันแล้วเนี่ย น้องแตงโมเนี่ย จะต้องตายฟรีเพราะว่าผมเชื่อว่ายังไง ผู้ต้องหามีโอกาสหลุดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์ที่ผมทำงานด้านอาชญากรรมมาเนี่ยสิบปีเนี่ย โอกาสที่ เจ้าผิดผู้ต้องหา สองคนเนี่ยโรเบิร์ตกับปอเนี่ยยาก ยากมากๆอ่ะเอาง่ายๆยากมากๆอ่ะ ไม่ใช่ง่ายอ่ะ นะช่องโหว่มันเยอะ เรือที่จำลองก็ไม่ใช่เรือจริง ผมก็สู้อยู่แล้วถ้าผมเป็นจำเลยอ่ะ ก็เรือนี่ไม่ใช่เรือที่ผมก่อเหตุอ่ะ มันเรือคนละลำอ่ะที่คุณมาจำลองอ่ะ ถูกไหมล่ะ นะ ไหนล่ะ แตงโมตกตรงไหนอ่ะ ตกตรงไหนยังไม่รู้เลย ดังนั้นที่ผมฝากเป็นการบ้านนะคือความจริงทั้งนั้นแหละครับ ผมไม่ใช่มโนผมไม่ใช่หิวแสง ผมทำงานเนี่ยผมมืออาชีพผมเอาผู้เชี่ยวชาญออกมาปรากฏตัว นะผมมีภาพสเก็ตให้ดูผมมีหลักฐานให้ดูโดยใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ เวลาผมคุยกับตำรวจ ผมมาคุยแบบตรงไปตรงมานะคุยกับผู้บัญชาการภาคหนึ่งคุยกับใครก็แล้วแต่ ผมเอาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นี่ชนกัน อ่าของผมมีอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยผมมีหลักฐานอย่างเงี้ยว่าแซนโกหก ผมเอาให้ดูเลยผมให้กองปราบเป็นคนกลางเอาไปให้เลย เอาคลิปวิดีโอไปให้ดูเอาหลักฐานไปให้ดูเลยผมมีอย่างเงี้ยผมเห็นอย่างเงี้ย กล้องตัวเดียวกันเนี่ยพี่มีพี่เห็นอย่างนี้ผมเห็นอย่างนี้ อ่าพี่มีกล้องของกปฟผมก็มีกล้องกองไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่พี่มงกิจมงคลกิจให้มาเนี่ยผมก็ดูอย่างเงี้ยต่างกันหนึ่งนาที แต่ผมรู้ว่าโอเคสามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเนี่ย นะเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ว่าแตงโมตกน้ำเนี่ย มันอยู่ที่ว่าท้ายเรือหรือหัวเรือแล้วตอนเนี้ย นะมันก็ต้องมาคุยกัน ทำการบ้าน มาคุยกัน เราต้องใจกว้างผมผมใจกว้างตำรวจต้องใจกว้าง เปิดใจคุยกัน หาทางออกร่วมกันหาข้อสรุปที่ดีเพื่อให้น้องแตงโม เราไม่ได้มาทะเลาะกันเราไม่ได้มาหิวแสงเราไม่ได้มาโจมตีกันหรือเรามาทำลายกันแต่เราต้องการว่าความจริง ความจริงคืออะไร ความจริงที่เกิดขึ้นคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนบนเรือห้าคนเนี่ยถึงได้มีการ ทำตัวแปลกๆทำพิลักพิลันทำอะไรที่มันผิดปกติของมนุษย์ทั่วไปที่เขาทำกัน ทนายความก็ต้องมีหน้าที่ในการปกป้องลูกความจะต้องดูแลคดีนะไม่ใช่ว่ามั่นใจว่าตำรวจจะทำคดีให้ให้สมบูรณ์ คุณรู้ได้ไงคุณเห็นสำนวนตำรวจเหรอ คุณเห็นหลักฐานตำรวจเหรอที่คุณออกมาพูดอ่ะ ถ้าตำรวจเอามาให้หลักฐานให้คุณดูเนี่ยตำรวจติดคุกนะครับ ทุกคนไม่ไม่มีสิทธิ์ไปดูเอกสารทางราชการแต่ฐานะที่คุณเป็นทนายความเนี่ยคุณไม่ต้องไปพูดแทนตำรวจแล้วครับว่าตำรวจจะปิดสำนวนคดีนี้ไม่เกินสงกรานต์ไม่เกินวันที่สี่เมษาไม่เกินนั้นไม่ใช่หน้าที่คุณ หน้าที่คุณคือ คอยดูว่าตำรวจเนี่ยจะส่งสำนวนให้อัยการเมื่อไหร่ นะแล้วคุณดูเลยว่าตำรวจที่จะส่งสำนวนไปเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะไปร้องขอ ขอเรียนว่าเออหลักฐานอะไรครับที่คุณส่งฟ้องไป อ่าผมดูแล้ว ครบถ้วนไหมถ้าไม่ครบถ้วนคุณก็ต้องไปปรึกษาอัยการแล้วก็ ไปดูว่า มันต้องสอบอะไรเพิ่มไหมขอไปทำเพิ่มไหมอันนั้นคือหน้าที่ของทนายความ ไม่ใช่หน้าที่ของทนายความมาพูดกับสื่อมวลชนหรือพูดกับแฟนคลับ เนี่ย เดือนเมษาเนี่ยไม่เกินสงกรานต์ปิดแน่นอนปิดคดีแน่นอนคุณรู้ได้ไงปิดคดีถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพิสูจน์อยู่ว่าแซนไม่ได้ตกท้ายไอ้แซนไม่ได้นอนท้ายเรือ คดีมันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีก ตำรวจก็ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ว่าเอาที่ผายหายเอ้ยอัจฉริยะมาไม่ใช่ ตกท้ายเรืออีกแล้ว นะ แซนไม่ได้พูดจริงแล้ว นัแตงโมตกตรงจุดไหนอะนะดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมั่นใจมาก อย่ามั่นใจอะไรมาก เป็นทนายความก็เป็นหน้าที่ทนายความไม่ใช่เป็นโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าอยากเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเป็นโฆษกของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เดี๋ยวผมจะได้ ทำหนังสือถึงผบตรให้แต่งตั้งทนายเดชาเป็นโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสำนักงานตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือ เอาง่ายๆเลยโรงพักสภ.นนทบุรีก็ได้ ดีไหมเออจะได้มีฐานะหนึ่งเลย ประเทศไทยจะได้เห็นชัดไปเลย คือคนเราอะนะครับ อย่าอย่าเลอะเทอะ นะผมวันนี้คุณพูดออกรายการโหนกระแสหลังไมค์ผมก็ได้ยิน บอกผมเนี่ย นะจะมาแย่งซีนโอ้โหทุเรศ ผมจะไปแย่งซีนทำส้นตีนอะไร ผมถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องแย่งซีน คุณอยากทำอะไรคุณทำไปเลยคุณเป็นหน้าที่ทนายความ นะ ผมไม่จำเป็นต้องมีแย่งซีนคุณเลยผมเหนือชั้นกว่าคุณกี่เท่า คดีหลายๆคดีผู้กำกับโจ้ถ้าผมไม่ช่วยคุณ นะคุณถูกยำเละเทะคาจอโหนกระแส นะคดีโรงเรียนสารศาสตร์คุณก็เละเทะถ้าผมไม่ช่วยคุณคุณก็ถูกยำเป็นหมาหัวเน่าแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ คุณโทรไปบอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณโทรไปบอกผู้การศูนย์สืบภาคหนึ่ง ให้มา จวกผมเนี่ย นะ เขาก็โทรหาผมแต่ผมก็อธิบายเขาฟัง ว่าอย่าไปฟังเลยหน้าที่เราคือช่วยกันทำทำความจริงให้ปรากฏดีกว่า ทำอะไรก็ได้ทำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดของของประเทศชาติของคดีน้องแตงโม ให้น้องแตงโมได้รับความยุติธรรมนี่คือหน้าที่ของอัจฉริยะที่จะต้องทำงานร่วมกันกับเจ้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพในการเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายไม่ใช่โทรไปฟ้องให้มาด่าผม ด่าผมผมก็ไม่สนหรอกเพราะผมไม่ได้รับเงินตำรวจเพราะผมไม่ได้กินเงินเดือนตำรวจผมมีแต่ด่าตำรวจไม่ใช่ตำรวจด่าผม นะผมฝากด้วยเรื่องนี้ที่คุณไปโทรไปฟ้องตำรวจเนี่ย นะผมบอกให้เลยว่าไร้สาระที่เป่งเลย ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าหิวแสงผมก็ไม่ได้สนใจด้วย ผมทำงานของผมผมทำของผมไปคดีลาลาเบลผมก็ทำของผม นะทุกคนก็ด่าผมว่าไปเสือกเรื่องเขานู่นเนี่ยอ้าวแล้วเป็นไงล่ะแล้วเสือกแล้วศาลลงโทษจำคุกทุกคนเลย อ่ะ นะ คดีน้องชมพู่ก็บอกผมเสือกอีกอ้าวเสือกแล้วเป็นไงล่ะ ผมก็ไปดูแลแม่น้องชมพู่อย่างดีวันนี้ถามแม่น้องชมพู่ที่ว่ามี happy ไหม ending ไหมคดีลุงพลถ้าผมไม่ไปแจ้งเรื่องไม้ท่อน นายชัยพลวิภาจะติดคุกไหมวันนี้ถึงแม้ศาลจะรอลงอาญาแต่ก็เป็นคดีที่สองเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยคดีที่สามเนี่ยศาลก็ต้องลงโทษอีก ขนาดไม้ท่อนยังโดนลงโทษและบุกรุกป่าสงวนจะเหลืออะไร นายชัยพลวิภา และคดีน้องชมพู่ผมบอกแล้วสิ่งที่คุณเห็นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวของจริงอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้เห็นตอนสืบพยาน ต่อให้เขามีทนายเทวดาผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะผมเชื่อมั่นการทำงานของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรและก็ทีมงานชุดสืบสวนมืออาชีพ ที่ไปทำคดีน้องชมพู่และทีมอัยการของ กองบัญชาการอาของตำรวจอาไม่ใช่อัยการของภาคสี่แล้วก็อัยการจังหวัดมุกดาหาร เขามืออาชีพดูขนาดไม้ท่อนเขายังเอาชัยพลติดคุกได้อะ จริงๆคดีไม้ท่อนเนี่ยผมพูดอยู่แล้วว่าถ้าผมเป็นผมเป็นทนายความของนายชัยพลเนี่ยผมบอกให้รับสารภาพตั้งแต่วันแรกแล้ว มันไม่มีโทษจำหรอกไม่ต้องรอด้วยอย่างมากก็แค่ปรับ เพราะเราเราครอบครองไม้ท่อนคุณต้องเข้าใจว่าเขาฟ้องคุณเรื่องอะไรเขาฟ้องฟ้องคุณว่าครอบครองไม้ท่อน ไม่ได้ฟ้องคุณเรื่องเรื่องอื่นเลย เป็นทนายความน่ะอย่าไปเชื่อมากเชื่อมากติดคุกมาก ติดคุกคือผมนะครับหรือตัวผู้ต้องหาไม่ใช่ทนายความ คุณดูเอมี่ดิเป็นไงเชื่อทนายความมากเป็นไงตอนนี้ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ เพราะอะไรเพราะเชื่อมากไง แต่หลายคดีเนี่ยตอนนี้ ผมบอกให้เลยว่า ผมก็ไม่เคยเชื่อทนายทุกคน นะแต่ผมก็ต้องใช้ทนายความในการต่อสู้คดีในศาล ทุกอย่างคือผมก็ต้องปรึกษาหารือกันพี่เป็นอย่างนี้ได้ไหมพี่เป็นอย่างนี้ได้ไหม ผมว่ามันแนวนี้ดีไหมแบบนี้แบบนี้ไหมเราใช้วิธีปรึกษาหารือกันในเรื่องของการปรึกษาข้อกฎหมาย นะ เรารู้ว่าโอเคถ้าเรา เราจะทำยังไง เมื่อเมื่อเราเจอแบบนี้ เราก็ปรึกษาเราหารือกันตลอด ค่าวิชาชีพผมจ่ายเต็มที่ให้กับทนายความ เราไม่ได้ซีเรียสแต่เราอธิบายให้ฟังว่า ทุกๆคดีหน้าที่ของทนายความคืออะไร ทนายความไม่ใช่โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่โฆษกของ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ดังนั้นผมถึงบอกว่าอย่าคุยมากอย่าโม้มาก ตำรวจไม่ใช่ปิดคดีง่ายๆถ้าปิดง่ายป่านนี้ปิดไปแล้วนี่มันสามสิบกว่าวันแล้ว นะครับถ้าปิดง่ายเนี่ยวันเนี้ย นะครับ เขาแถลงข่าวปิดคดีไปแล้วครับลูกพี่ นะครับมันไม่มีหรอก แล้วก็ไม่มีใครหิวแสงคุณไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอกคุณต้องไปไปไปฟ้องใครเลยว่าเขาหิวแสงหิวเสริญทุกคนเขาหวังดีแต่บางคนเนี่ยนะครับถ้ามันผิดเรื่องการตัดต่อเรื่องเอาคลิปปลอม fake news มา คุณก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดี ให้ตำรวจดำเนินคดีเข้าไปสำหรับคนที่ทำผิดกฎหมายจริงๆแต่บางคนที่เขามีเจตนาดีคุณก็ต้องมองที่เจตนาเขาด้วยบางคนเขามีเจตนาที่หวังว่าเออจะเอาหลักฐานนี้มาประกอบแต่เขาไม่รู้กฎหมายเขามีอย่างเงี้ยบางคนเขามีคลิป เขาถึงไม่ให้คุณไง เขาถึงไม่ให้เลยเพราะเขาไม่เชื่อใจคุณไงเพราะว่าให้ไปเนี่ยคุณก็ เขาไม่รู้ว่าคุณนี่จะให้ตำรวจหรือว่าคุณจะไว้ดูเองหรือคุณจะทำอะไรเขาไม่เชื่อใจคุณ ทำไมเขาเชื่อใจผมล่ะเพราะเขาเอาไม้ผมเนี่ยเพราะว่าเขาเชื่อใจผม ถ้าเขาไม่เชื่อใจเขาไม่ให้ครับผมบอกให้เลย พยานหลักฐานต่างๆเนี่ย เพราะเราไม่เคยมีส่วนได้ส่วนเสีย เราไม่เคยมีผลประโยชน์ นะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทำคือเราทำบุญ บุญเท่านั้นที่จะช่วยเราให้พ้นเคราะห์บุญเท่านั้นที่จะช่วยให้เราอยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง นะครับผมไม่เคยสนใจเรื่องเงินผมสนใจอย่างเดียวคือทำอะไรก็ได้ ได้ทำบุญได้ช่วยเหลือคนยากจนได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก บุญนั้นจะส่งให้ผมเนี่ยนะครับอะไรที่ผมเจอเคราะห์วิบากกรรมจะต้องติดคุกติดตาราง ผมอาจจะไม่ติดคุกติดตารางก็ได้ผมอาจจะ สุดท้าย ศาลอาจจะรอลงอาญาด้วยความเมตตาผมก็ได้ทุกอย่างคือมันขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิตถ้าดวงผมจะต้องติดคุกติดตารางก็ติดไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่าหน้าที่ของพวกเราทุกคนคือทำความดีเพื่อแผ่นดินทำความดีเพื่อสังคม ไม่ใช่ไปแข่งแย่งชิงดีกันผมไม่เคยแข่งแย่งชิงผมเนี่ยนะได้คลิปมาจากพี่มงคลกิจ นะแล้วผมก็เป็นคนด่าพี่มงคลกิจด้วยหลายครั้งเลยผมด่าด้วยแล้วผมเตือนด้วยว่าเฮ้ยพี่เป็นสสต้องพูดแล้วต้องรักษาคำพูดพูดแล้วต้องทำเรื่องจริงอย่าพูดอะไรที่มั่วๆแล้วทำเรื่องอื่นเสียหายไม่ดี ถามได้เลยพี่มงคลกิจเหมือนกับผมกับเขาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเราพูดในฐานะที่เราเป็นพี่เขาเป็นน้องผมเขาอายุน้อยกว่าผม คดีจอมทรัพย์เราก็เจอกันมาแล้วก็ทะเลาะกันแบบเนี้ยเฮ้ยพี่ไอ้ห่าไม่รับผิดชอบเลยผมด่าแบบนี้ตลอดถามได้เลยถามมงคลกิจได้ ผมได้คลิปจากมงคลกิจมาถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่พูดหรอกเขาไม่พูดหรอกว่าเอาคลิปมาจากสสเต้มงคลกิจ ผมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่หิวแสง ผมให้เครดิต ถ้าผมไม่มีคลิปนี้จากพี่เต้ นามงคลกิจมาผมก็ไม่สามารถเอาไปให้ ให้มนตรีเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญผมวิเคราะห์ออกมาได้ทำกราฟิกออกมาได้จนกระทั่งพิสูจน์ว่าแซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมให้เครดิต คนที่เอาคลิปมาให้ผมเจ้าของบริษัทภูมิพัฒน์ผมไม่รู้จักแต่พี่เต้เป็นคนไปเอามาผมก็ให้เครดิตทั้งสองท่าน นะครับวันนี้ทางพี่เต้ก็ส่ง รองหัวหน้าพรรคไปส่งทีม กฎหมายของของพรรคไทยศรีวิไลไปผมก็ให้เข้ามาร่วมด้วยเพราะผมถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมหมด นะไม่ใช่ทำเพื่อส่วนตัวทุกคนที่มุ่งหวังที่จะช่วยน้องแตงโมมาเลยไม่ว่าใครก็ตามผมผมฟรีแลนซ์อยู่แล้ว นะครับตำรวจกองปราบก็คุยกับผมตลอดว่าพี่อาจทำไมจะเป็นอย่างนี้พี่คิดว่ายังไงผมก็อธิบายเขาฟังว่าทำไมผมต้องมากองปราบ ผมไม่ได้ว่า มากองปราบแล้วให้จะให้กองปราบเป็นคนทำคดีไม่ใช่ผมให้กองปราบเนี่ยเป็นคนเป็นคนกลางในการรับ รับสิ่งที่ผมต้องการมอบให้เนี่ยเอาไปมอบให้กับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหน่อย นะครับ นะผมต้องการแค่นี้เอง เพราะผมไม่อยากไปเจอกับทางนนทบุรีไม่อยากไปเจอกับภาคหนึ่ง นะเพราะว่าผมมาไปเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ย คลิปมึงปลอมเปล่า เหมือนที่มีคนบอกว่า คลิปปลอมหรือเปล่าเขาจะปิดคดีอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ความใจแคบแต่เราใจกว้าง เราบอกเลยว่า ผมประสานผู้การกองปราบเลยพี่มนตรีเทศขันธ์ ผู้การครับผมรบกวนหน่อยครับช่วยเป็นคนกลางช่วยเอานี่ให้ผมหน่อยครับ ท่านผู้การกองปราบท่านก็ดี ท่านก็บอกได้ท่านสนับสนุนให้เอาไปให้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำหนังสือให้ลูกน้องเอาไปส่งให้กับภาคหนึ่ง จะเป็นแยกสำนวนหรือจะอยู่ในสำนวนของน้องแตงโมก็แล้วแต่ ทางเราพร้อมให้ความร่วมมือหมด มันจูนกัน ศิลปศาสตร์ศิลปกรรมกับทางนิติวิทยาศาสตร์พอมันมาแมทชิ่งกันมาเจอกัน ทุกอย่างมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตำรวจกับเราร่วมมือกันในการพิชิตคนร้าย มัน happy ทุกฝ่าย ผมไม่ใช่ได้หาอะไรหรอกไม่ใช่เคยได้โล่รางวัล ไม่ใช่ได้เงินได้ทองได้แค่ความสุข ที่เราสามารถช่วยเหลือ คนที่เขาตายไปแล้วไม่สามารถพูดได้ วันนี้น้องแตงโมเสียชีวิตไปแล้วถูกตาหน้านะคนบนเรือว่า ปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ คุณคิดดูดิมันเป็นตาบาปทั้งทั้งชีวิต ว่า ดาราสาวชื่อดัง ปัสสาวะอยู่ท้ายเรือแล้วจมน้ำตกน้ำตายเอง คุณคิดดูความรู้สึกของผมผมไม่ใช่เป็นอะไรหรอกผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมมองว่าแตงโมเป็นน้องผมคนหนึ่ง นะหรือเป็นลูกผมคนหนึ่ง ผมคิดแค่นี้เองว่าถ้าเป็นลูกผมอะนะแล้วผมลูกผมถูกตาหน้าว่าไปปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ แล้วตกน้ำตายเองเนี่ย ความรู้สึกของผมจะคิดยังไงผมคิดแค่นี้เอง ผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันไม่ถูก มันไม่ถูกต้อง ตำรวจโทรมาหาผมผมยังด่าเลย ผมบอกเฮ้ย เอาความจริงดิ เอาความจริงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมัน มันเป็นไปได้ไหมที่แตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือ ผมพูดเสมอเลยว่าเอาความจริง นะเอาความจริงทุกอย่างคือ เราทำตามความความเป็นจริงถ้าเราทำความจริง เดี๋ยวประชาชนเขาก็จะเชื่อเราแล้วเขาจะศรัทธาเราเอง แต่ไม่ใช่เราทำแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเราไม่ได้สนใจเลย นะ มนตรีเนี่ยมาช่วยผมไม่เอาผมแม้แต่บาทเดียวเขาอยู่ไหนแล้วครับเขาอยู่ปราจีนบุรีครับมนตรี เขาวิ่งไปวิ่งมากรุงเทพวิ่งไปวิ่งมากรุงเทพ นะมาด้วยความศรัทธาด้วยความจิตวิญญาณของความเป็นพลเมืองดีที่อยากจะช่วยน้องแตงโมให้ให้ได้รับความเป็นธรรม ผม หายจากโควิด นะผมก็นัดเลยว่า ผม ใบรับรองแพทย์ผมสามสิบเอ็ด มีนา ผมนัดเลยหนึ่งเมษาจริงๆผมเอาวันที่สองแต่ผมเอาเลยวันที่หนึ่งเมษาเพราะอะไรเพราะผมตรวจ เอ ที เค แล้วสามสิบ สามสิบเอ็ดผมไม่มีแล้วผมไม่มีเชื้อแล้วผมปลอดแล้ว ผมก็เลย เร่งด่วน ไม่ใช่ว่าหิวแสง แต่อยากจะพบกันครึ่งทาง ดูว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยวันนี้ตำรวจเอาไปแล้วเนี่ย เออเขาสนใจไหม จะพบกันครึ่งทางไหมจะเจอกันไหมจะคุยกันไหม มันเป็นสิ่งที่ร่วมมือกัน ผนึกกำลังกันกับสู้กับเขาเรียกอะไรไอ้มดแดงอ่ะ ร่วมกับรวมพลังกันอ่ะ นะร่วมกับยักษ์วัดแจ้งอ่ะ นะมาจับผู้ต้องหาที่มัน ทำผิดกฎหมาย นี่แค่นี้เองสิ่งที่เราสิ่งที่เราคิดเสมอ นั่นคือความสุขของเราทั้งนั้นแหละ ความสุขของเราที่ได้ได้ได้ทำบุญได้ช่วยเหลือคน คิดอยู่แค่นี้เอง ไม่ได้คิดจะไปเอาเอาหน้าเอาตาหรือจะไป นะ อะไร เหมือนที่ใครบางคนพูดวันนี้หลังไมค์กับในการโหนกระแส นะแย่งซีนอะไรเลอะเทอะไม่มีแย่งซีนหรอก นะผมจะบอกให้เลยว่าสิ่งที่พี่ธนกิจพูดวันนี้เรื่องบาดแผลเนี่ยผมสนใจมาก นะผมสนใจ ผมยังคุยเลยว่ามันมีหัวเรือมันมีเหล็ก เหล็กอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ให้ดูอีก ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีกหลังจากพี่ธนกิจพูด เนี่ยเอาชัดๆเลย ให้ชัดๆเลย นะให้ดูเลยหัวเหล็ก เห็นไหม มันคมไหมล่ะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ คือเราก็มีการบ้านเราต้องทำต่อ พอพี่ธนกิจวันนี้ออกโหนกระแสบอกว่า เฮ้ยมีบาดแผลที่เป็นตาข่าย เอาให้ตาข่ายไหมไอ้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันเป็นตาข่ายนะ เออ มันมันมันยิ่งน่าสนใจอ่ะ เพราะบาดแผลมันเป็นตาข่ายนี่ไง ตาข่ายที่อยู่หัวเรือ มันมีไม่ใช่ไม่มีไม่ได้สังเกตกันแต่เราสังเกต นะครับ ถึงบอกว่าพวกอย่างเงี้ยคือเราเป็นวิศวกรเรารู้จักคิดเรารู้จักสังเกตเรารู้จักจดจำ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนะครับ ช่วยกันครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ช่วยกัน นะเอาความจริงให้ได้ นะครับเอาความจริงที่เกิดขึ้นให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือ มันจะทะเลาะกันบนเรือมันจะตีกันบนเรือมันจะเมาเหล้ากันบนเรือ ความจริงต้องปรากฏครับ มันต้องค้นหาความจริงให้ได้ นะแม้จะสุดหน้าฟ้าเขียวยังไงมันจะยากเย็นแสนเข็ญยังไง มันไม่เกินความสามารถของพวกเราหรอกโคนันเมืองไทยมันไม่เกินความสามารถของตำรวจไทยหรอกครับ นะมันไม่เกินความสามารถของนักสืบโซเชียลมีเดียของพวกเราหรอก บ้านนี้เมืองนี้ เราชนะกันมาเยอะแยะแล้วในการปราบปรามมิจฉาชีพโดยการใช้นักสืบโคนันเมืองไทยหรือการใช้นักสืบโซเชียลมีเดีย นักวิชาการคุณหมอนะครับนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ชุดสืบสวนสอบสวน เราระดมความคิดเห็นมาช่วยกัน ทำคดีแตงโมให้ปรากฏความจริงขึ้นมาเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย นะครับเขาจะมีสิทธิ์ เยียวยาก็เรื่องของเขาอันนั้นเป็นเรื่องของเขาที่จะต้องไปเยียวยากันในเรื่องของการบรรเทาโทษก็เป็นเรื่องของเขา นะแต่ผมเรียนให้ทราบว่าหน้าที่ของพวกเราคือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายอย่าให้น้องแตงโมต้องตายฟรีอย่าต้องให้สังคมเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้คนรวยนะครับทำอะไรก็ไม่ผิด นะคนรวยทำอะไรก็ไม่ติดคุก นะคุกมีไว้ขังคนจน มันหมดยุคแล้วครับนายนะชั่วโมงนี้นะครับคนจนคนรวยต้องเสมอภาคกันกฎหมายต้องใช้ฉบับเดียวกันนะความยุติธรรมผมยังเชื่อเสมอว่าความยุติธรรมยังมีในโลกความยุติธรรมยังมีอยู่ทุกศาลสถิตนะทุกแห่งในประเทศไทยผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมในของประเทศไทยผมเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างว่าวันนี้บ้านนี้เมืองนี้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง นะครับ เราอยู่ภายใต้นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านดูแลพวกเรามานะจนผมเนี่ยตอนนี้ห้าสิบห้าแล้ว นะผมเชื่อมั่นมาโดยตลอดนะความดีจะชนะความชั่ว และคนทำชั่วจะต้องได้รับผลกรรม นะครับไม่ใช่คนทำชั่วและรวยและไม่ต้องรับโทษไม่ต้องรับผลกรรมผมเชื่อว่าไม่มีทาง นะบทเรียนนะครับของคุณที่เจ้าของอิตาเลียนไทยในคดีเสือดำเป็นตัวอย่าง รวยมีเงินเป็นหมื่นล้านสุดท้ายก็ติดคุกนะครับนะหลายๆคน นะครับที่เป็นคนรวย ถ้าเราช่วยกัน นะ ทุกอย่างเชื่อนะครับว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์เสมอความยุติธรรมมีเสมอ นะน้องแตงโมต้องไม่ตายฟรีน้องแตงโมต้องได้รับความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสัปดาห์หน้า ผมนะครับจะเป็นคนปิดจ็อบให้ดู และผมเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างที่ผมทำกันอยู่ ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับ สัปดาห์หน้านะ นะครับมันไม่เกินวันพฤหัส ผมจะมีคำตอบมาให้ทุกคนให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็จะมีอะไรให้ดูนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมบอกได้เลยว่า ทุกคนจะแฮปปี้นะครับแล้วก็ไม่ได้แย่งซีนใครแต่มันจะเป็นของจริงที่เราทำขึ้นจากนิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยหลักกฎหมายโดยที่ไม่ได้ละเมิดกฎหมายของใคร แล้วก็ไม่ใช่พูดแล้วทำไม่ได้หรือโม้นะ ทุกอย่างทำมาด้วยหัวใจของเราหัวใจของนักสู้อย่างผมนี่แหละนะครับสู้นะเพื่อพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศสู้เพื่อพี่น้องคนยากจน วันนี้บอกได้เลยว่า ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้ นะ มันจะเป็น คดีอีกคดีหนึ่ง ที่เรามุ่งหวังว่า สิ่งที่เราทำวันนี้ เพื่อคนคนหนึ่ง นะ ที่ถูกตาหน้าว่า ปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ โดยที่ไม่มีสิทธิ์พูดเพราะเสียชีวิตไปแล้วอัจฉริยะพูดแทน